สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหมอแก้วนะคะ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะเมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลามาเรียบร้อยแล้วเอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยและใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วนะคะแล้วยังไม่ได้เข้าในกลุ่มเมื่อเช้าแก้วลงแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลกับออมสินเอาไว้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะแปะเอาไว้ในโน้ตไปดูกันได้เลยนะส่วนวันนี้นะคะถ้าใครได้ดูแล้วก็จิ้มจิ้มไว้เลยเพราะราคามันยังไม่อั้นแก้วก็จิ้มแล้วถึงบางตัวอั้นมันก็ยังไม่ได้อั้นแบบทุเรศอ่ะใช้คำนี้เลยฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะแล้วไม่ได้อยู่ในกลุ่มหมอแก้วอยากจะอยู่ก็ทักเข้ามาได้ทาง Facebook ทาง IG หรือทาง YouTube เดี๋ยวแก้วก็จะส่งลิงก์ให้เข้าไปนะคะไม่เสียค่าเข้ากลุ่มเนาะส่วนวันนี้นะคะมีลาวถ้าตอนเย็นกลับมาถึงบ้านทันเคลียร์งานทันก็จะอัพ เป็น YouTube เป็นไลฟ์สดเมาท์มอยกันแต่ถ้าไม่ได้นะคะไม่ได้ก็จะเป็นกระดาษให้ในกลุ่มนะมาดูกันค่ะวันอาทิตย์วันนี้ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบจงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะคะคนวันอาทิตย์ส่วนคน วันจันทร์ห้ามหงุดหงิดห้ามอารมณ์เสียนะคะวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองมีแฟนซื้อเลขแฟนมีกิ๊กซื้อเลขกิ๊กเอาคนที่ใหม่ล่าสุดอัปเดตที่สุดนะ <laughs> แล้วถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดวันนี้ให้ซื้อเลขเพศตรงข้ามที่คุณสนิทสนมที่สุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนอย่างเดียวเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็ได้แต่เป็นเพศตรงข้ามที่คุณสนิทที่สุดนะคะส่วนวันอังคารให้ซื้อ เลขเกี่ยวกับสมุดบัญชีเงินฝากย้ำเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่สมมติถ้าเรามีหลายแบงค์ให้เอาแบงค์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นานๆใช้ทีเอาแบงค์นั้นแต่ถ้าเรามีแบงค์เดียวก็อันนั้นก็ได้ค่ะย้ำวันอังคารให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือผลรวมเลขเบอร์มือถือนะย้ำวันพุธซื้อเลขผลรวมเบอร์มือถือค่ะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานวันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะย้ำคนวันพฤหัสซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานการทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิด ในวันศุกร์แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่ถามแม่ดูก็ได้ชอบเลขอะไรหรือซื้อเลขเบอร์มือถือคุณแม่ซื้อ2ตัวท้าย3ตัวท้ายก็ได้แต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้วท่านเสียชีวิตแล้วซื้อเลขเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดที่ท่านเกิดก็ได้นะคะลองดู ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภค่ะย้ำคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วให้ซื้ออายุท่านตอนเสียชีวิตนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ